อืม
อืม กินข้าวแซ่บๆตอนเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่อยู่เรือนพี่น้องอยู่แต่สองสามคนแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่ก็ลงวัด
งานแกงหน่อไม้
แล้วกินทางนี้นะ
เอาไปหามันปุ่นลูกที่เขานะ
ดูแล้วมานั่งกินอยู่นี่เด้อ
เอามาใส่ในยา
เราจะนั่ง
ข้าตั้ง
โจมให้หน้าต่าง นี่ ไปจ้ะ
หน่อไม้อันนี้แง่ไก่มาเสานี้แต่แนงมันไก่งาม
บอดเท่าในเด้อ
สบายดีพี่น้อง
อืม
บอดเฮาบ่
โดย
เขา
เป็น
ลูกโดย
แกง
เดี๋ยวพอสิปอด
ลงกับไอ้แซ่บดู
ใช่ค่ะ
ถ้าแนงนะแกงกระสู
อืม
ไม่ใช่หรอกลูกที่เขา
อืม
โอ้โหเป็นอะไรแบบนั้นเนาะ เป็นเป็นอะไร
กินตัวนี้นะเนี่ย
น้
เอาก็จะปอด พอแล้วมันจะปอด
เนี่ยขายแกงเหมือนหยอดตาลตัวเนี้ย นั่นแหละ
เออแซ่บ
เอาไปเลยลูกที่เขา
ำอื
เอ็นเปื่อยเมียเอ็นเนื้อบ่อยากนัว
ม
ข้าวต้มมาแล้ววะ
เอาต้มมาแล้วล่ะ
อืม
คือข้าวต้มเองเราปรุงเองเนาะ
ลงสิบพันมันเต็มถ้วยด่าแหละ
อืม อืม
มีหย่อนอื้อบวบใส่พร้อมพี่น้องเลย
กินมาลวก
ลวกยัง ลวกอะไรอ่ะ
อืม
อืม
ลวกไหมหมอ ได้
เอาเรื่องเลย
ต่อไปลวกไปอยู่ตู้เย็นลูกลวกมาให้แม่ใหญ่เด้อ
เอามา
กินบ่
โดย
เย็นเด้อ
เอาเอาอันนี้แบบบอกไม่กินได้แบบบอก บอกกินแต่เหมามันไหนเอาไหนเขาจะ
แล้วเอา
โยก
เอาไปปลูกแล้ว
ไม่เขาอยู่
เอาไปปลูกแล้วอ่ะหากมันมีอ่ะดอก
เอาตัวเด่นตุ
เอาตัวดินต้มปลูก
เอาตัวดินตบไปปลูก
มันปลูกได้สิเป็นลูก
อึน้อยพี่น้องเอ้ยนี่
แกงมือหน่อยใส่ กินงัว เจ้าที่จะหน่อไม้หนึ่งมากก็แห้งพื้น
อืม
แม่น
จองมากก็เป็นหน่อไม้สำคัญ
มันเป็นมันช่วยป่านห้าวุฒิขาดเนาะ
อืม อันนี้
อ้าว
มันก็มีแห้งไปหาหน่อไม้ใช้
มันเกิดแล้วนะ บ่นเลยวะ
มันก็บอกเกิดอันร่วงมาก่อนร่วงสีเฮียร่วง
มันไม่สิบ่เกิดลูกเอ้ยมัน
ด้วง
สีเฮีย
บ่เกิดดอก
สีเฮียนะ
นี่
เอออยู่หันก็อยู่หัน
บ่น
เอาล่ะโม่ไปปลูกแล้วกันเที่ยวไปเบิ่งกูมือกูมือ
อืม
มันยังบอกเกิดนะมัน
อืม
แล้วก็ไปน้ำเย็นให้แม่ไปนี่ลูก
ฮะ น่ะ เสียไข่เฮาใส่เฮาอยู่
อืม
เจ้ากับพี่เอาเองสิ
ลูกได้ใช่ป่ะ
เอาเจ็บมือเจ็บมือเจ็บมือ
แล้วเก่งลูกแล้วต้นเก่ง อย่าปัก
เจ็บ
อย่าปักป้าลุงเบิ่งอยู่นะ
แสดงเก่งแสดง
ตรงขามือเราให้แม่
ไปไปไปมาให้แม่กินลูกอ่ะ
ที่มันก็ไปเดี๋ยวมันใส่ง่ายกันดอก
เก่ง
<laughs> นี่ล้อผมพี่น้องเอ้ย
ห่วงเห็นข้างอี อีแกะนี่นะ มันน่าบ่อย ตักหลอก อ้าวคือห้าคือ
ลวกมันก็
ด้วงอ้าวแต่ก็โผล่แต่ให้ที่
มาอื้อหน่อยพี่น้อง
มันเป็นไร
วางที่ทำเมื่อ วางไปซื้ออันโดด ทองเอามา อะไรบักหลาย
ลวกเนาะ
มันมันเรื่องตัวดำๆเหมือนอะไรลูกมันเป็นข้ออัน
น้ำแม่ แล้วนี่น้ำลูกยังบ่ได้เอามาน้ำแม่
ลูกน้ำใบจิกกันเด้
ไปเอาน้ำลูก
อ่าเขาก็ว่าป่าเขาก็เอาไข่ออกมา
น้ำลูกเอามาเลยเด้อ
ตีลงไป
โตจำได้ กับปมือนะ
ฮัลโหล
อืม
ตัวใส่ก็บูดไปสิ
หัวใจ มีเฮา
เพราะว่าไข่อันมันมัน มันเต็มท้องมันเป็นหูแมงกะบินละ
มีของให้เลิศน้ำเด้อ
กินข้าวดอกเขา หักเบิ่งมัน
อืม ขัวด้วงก็วิ่งน้องเลย ไม้หม้อ โลหนึ่งอันหกสิบพัน
ยากแท้
ยากล้องลูก
เออ
อันนี้ละปลาใกล้เจ้าแล้ว
อืมจากกล้องว่า
จ้ะ
อย่าไปเจอแน่
หืม
แล้วมันเหลือต้มจุ่มมันปลาคอ กินไหม
เจอแน่
ตาก็หอย
คือปลาคอมันแล้วต้มจุ่ม
ต้องพูดหนึ่ง สอง
โลหนึ่ง
รอให้คนไทย
ช่วงหักพัน
เฮ้ยบอก
อืม
อีพ่อเห็ดบ่ตัง
น้องมันก็ได้
หรือว่าใครเห็ดนะตัง
แล้วก็น้อง
เอาถุงมามาอันไว้
น้องจะแรกบริเวณเรา
อืม
เดือนหนึ่ง อยู่ต้องไปหยุด เอาไปบุกจับ มาแล้วเขาจะเขียนหนังสือ
อัน ล่มซา ทั้งคนผูกคอตาย ทั้งคนถูกไส้ดูด
แฉะ
ถ้าดูตกกระต่ายอีก
ไส้ดูดเอ้ยน้องเขาเนี่ยแหละ
อืมบอกกินละ
ร้านในจิม เขาอยู่สวรรค์ต่อ
นั่นน่ะที่มันอยู่สวรรค์มันก็อยู่เวียงไปแล้ว
อยู่เวียงบอก
เออ
อยู่เวียง ไปเห็นงานเนี่ยหมองเขาดูดหินดูดทรายนี่
ไปหายน้ำ เลยนะ
อืม
ทรายดูดค่ะ
อืม
ถ้าบอกเขาถ้าบริเวณเขาแจ้ว่ามันดูดแนวใดนะ
อืม สงสัยอย่างนั้น เอ๊ะ
เท่านั้นยาสมหายนะทานไปยังยา โอ้ยร้านเฮาอ่ะ เสียประสัน เป็นยังทรายดูดประสัน
อืม
ลูกไผ่เหรอ ร้านอันยาซิมมั้งจ๊ะ
อืม จะเป็นลูกลูกสิ
ลูก ลูกลูกสาวกบอ่ะ
อืมกู
อืม ใหญ่เลยได้แต่เป็นบ่าว
น่ะงานแล้วจนเอาผัวคนหนึ่งก็ได้
อืม
กูนะ
การทำ เชียร์น่ะ
ด้วยนะ
ถ้าประจูดเนอะ อาหารไส้ นั่งไพ่ลูกวุ่นวุ่นอยู่
อืม มันอันเบิ่งแล้วโทรศัพท์เนอะ
อืม เขาโทรมาเลย
อืม
เขาโทรมาให้แม่ส้มให้ ให้ประกันอยู่นะ
อืม
อะไรถามเป็นยังไง
เจ้า
อืม
มาถึงใช่
คน
อืม ใช่สิไปดูได้ไดวะ อย่างนี้
มันถอดเลย
ใจ
อ้าว
สม
นี่น้ำมองดูหินดูทรายไปขายอย่างเงี้ย
ลูก เจ้า
มันจะเป็นอะไรนะเขาก็บอกเข้าใจเขาว่าทรายดูด
อืม
เจ้า
ยันเล็กยันยังยัน
เลือดไส้ดูลงนักบอก
เกี่ยวยังไงมันผัดเหนียวเลยเนาะ
อืม มันมีแบบตกน้ำตายเอาคือตกน้ำไส้ดูดประสัตว์
อุ้ย ตั้งมันมีแม่แหละ
อืมมันถอดก็แม่ง
นี่แหละแคมคลอง
อืม
ผมจัง
ของของแท้เลยพี่น้อง
อืม
ใส่กับต้มต้มเอ็นไปเปื่อย
เฮ้ย
อืม
ฮะ
แกงหน่อไม้หมอนี่จำราคาอัน จำราคาอัน ปลาโลหนึ่ง
หาที่พัน แซ่บอยู่ก็แบบ
เขาจะมาจำนะ
อืม
เขาจะจำนะขา เอ็นเนี่ยบอก
อืม
เป็นพัก
อืม
เอ็นนั่นเนี่ยมันต้องแกงขี้เหล็กเนาะไม่ใช่เนาะ
อืม
ใส่นวด
แกงทำไมมันต้องโคย มันต้องนัว อ้าผักขาแก่ ถูกน่าจะบาท
ก็เหรอ แต่ไม่เกี่ยวที่ที่จำชื่ออะไรอย่างนี้บอกเลย
ไปเมื่อเช้าอย่างตั้งใจสิไปหาต้มผักกุม
ไม่บอก
อืมตลาดละห้านับเลยเนี่ย หามานอนพูดขึ้น
ฮะ
พามานอนบาดหยาขึ้น
เขาว่าจะเป็นดีเลยก็เลย
อีดอยไปน้ำ แต่มันนอนรับแต่ห้าเราบอกพามา หนาวได้ครับโดดสิโดด
ร่มจะขึ้นนะ
ต้นดอย
อืม ก็ทำเดือน ถ้าใช้กูไปเห็นไอ้น้องมานะ มาจะสอบใช้หน่อยมา ร้อยไปกลับซองกับแม่
อืม
นี่ใช้ซอง
เอาเขามายังบ่ได้ กิน น้ำหนาเลย
พอปล่อยบ่
เอาบัก กินมา
ต้องพออาหารบ่
เอา เอาไปเอาอัน
เอาเอาเบอร์
ปึ๊กเอาไปเบิด
เบิดนั่งดีๆป้าลุงจะเบิ่งนะ ไรยังพอสิป้อนนะ
เอา
น้องด่าก็
มันด้วงชูหาสิกี้เลย มันโตชิงยาว
อัพอัพ
เอาไว้นี่
อันนี้โตฉันคือนั่นน่ะคือฉันมันก็ดิน
มันมีอันดินทรายลงอาหารจับอัพ
หากใหญ่กว่าหัน
เอาใส่
อู้คุณลุกอยู่
ร ถ ยายจะกินใส่เด้อ
ช่วงออกอีกแล้วบ่
แล้วเขาไปเอานะใส่
ช่วงออกอีกแล้วบ่ มันไปบ้านมันที่
จะเอาอยู่ในอัน
เป็นละของเราโด
แบบที่คนดอกยังมันยังไม่เปลือกไม่ยัง
โน่นนะ
คุณดอกเนี่ยใบจิก มันติดน้ำใบจิก
โอ
เห็นหอกใบจิก
อืม้
มันก็เป็นผักหลอกมากเขาก็
หลัง เบิด
ตัวดำๆน่ะบ่
เออเขาก็ปาดแล้วก็เอาโตทางในมัน ดำก็ลูกที่ดีอยู่
ยกหมกกะอับ
นั่น
มีแล้ว
หากเป็นหูบแล้ว
อืม
เป็นหูบอันนั้นก็เบื่อแล้วเป็นหูเป็นตา
ช่วงกลางก็ไม่กระเบื้อง
เป็นหูเป็น
เต็มก็เบื่อใหญ่นะนะ
ตา ยังบ่ลงยัง
ลวกบกกับมันต้นหน่อยแล้ว พอเอามาปีหนึ่งตัวสั่น ง่ายกว่าสั่น เงา
อืมก็สารอะไรต่าง
ลูกมันจะหน่อยไปนะ
ล้นยัง
ไก่ด้วย เปิดกระจกปาดมาแล้ว
มันไปกินนะ
อืมมันใหญ่จริงบอก
มันนั่นบ่เบิด
ยัง
ผสมปลา ขึ้นหัวคือ ขึ้นหนัง ดำ
จังไม่รู้จักเขาจะปากตัวอย่างเขาใส่โม่ใส่งู
บ่ใส่ถั่วเหลือง
อืม เอาไว้ลอง
ย่างบ่เราไปเบิ่งไปข้าวต้มปลาน้ำมันมันใหญ่ไป
แซ่บมันก็เป่าที่มันใหญ่
ไว้กังหันไปใส่โม่ใส่หมอเฮ้ยกินกิน
แม่กินน้ำเด้อ
อ่าข้าวต้มเครื่องอ่ะนะ ข้าวต้มปลา
อืม
ไปเอาน้ำกัน
คล้ายๆคือขนมมกนี่นะครับว่าแต่ว่ามันสิหอม
อืม
เออ
ซื่อ
คลิปนี้ก็ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนในเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย
ๆสบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากับสบายด
สบายีดีป่าลุง
ใส่ เอาไหมเอาไหม
สบาย จ้า
เบาไหมงามๆ
เอาดีๆ
ทำงาน
บายดีลุง